สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูชิ้นงานฝาท้าย isuzu mu-seven คันนี้กันนะครับผม ซึ่งดูเผินๆแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็ได้โป๊ไปแล้วฝั่งหนึ่ง แต่ว่ามาดูจริงๆดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชม ผมสังเกตว่าเห็นมีรอยปูดอะไรบางอย่างที่อยู่ลึกๆ ซึ่งมองเผินๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่พอจะเห็นไหมครับคุณผู้ชม ซึ่งรอยปูดปูดบวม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  <laughs> ซึ่งรอยปูดปูดบวมบวมแบบนี้แหละครับ เอ้ยจะบวมไปไหน นี่ครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรอยู่ใต้ชั้นสีนี้อย่างแน่นอนเลยครับ ซึ่งถ้าเราทำสีทับหน้าไปนี่เรียบร้อยครับ แบบนี้ปล่อยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาลอกดูกันครับผม มาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ลอกสีกันเลยนะครับ ก็จะใช้นี่เลยครับ ไดร์เป่าร้อน แล้วก็มีดขูดครับผม เดี๋ยวมีดขูดเราจะเอาไปขูดสีเราต้องเอามาลับคมให้คมกริบก่อนนะครับ เพื่อจะขูดสีให้สะอาด ชิ้นงานเราจะได้สะอาดนะครับผม ก็ลับคมทั้งสองด้านเลยครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ชิ้นงานกันเลยครับ งานนี้ผมจะใช้ไดร์ร้อนเป็นตัวลอกสีนะครับ การลอกสีไดร์ร้อนจะดีที่สุดนะครับผม มันก็จะมีวิธีเอ่อแบบใช้แก๊สเป่าแล้วก็ใช้น้ำยาลอกสี ใช้แก๊สมันก็จะแบบควบคุมความร้อนไม่ได้ครับ บางทีคุมความร้อนไม่ได้เหล็กมันก็จะบวมหรือเด้งอาจจะเสียรูปได้นะครับ ยาลอกสีก็เลอะเทอะครับ แสบด้วย บางทีพอลอกไปถึงสีโป๊ก็ลอกต่อไปไม่ได้อีก ก็คือไดร์ร้อนนี่แหละครับ ดีที่สุดแล้วครับ ก็คือควบคุมความร้อนได้ทำให้เหล็กไม่บวม แล้วก็ชิ้นงานก็สะอาด แล้วอีกอย่างก็ ไม่ทิ้งสารเคมี ซึ่ง น้ำยาลอกสี ถ้าเราทำความสะอาดสารเคมีออกไม่หมด ก็จะทำ ปฏิกิริยาให้สีเราพองขึ้นมาในอนาคตได้อีกครับ คุณผู้ชมมาดูนี่ครับ มาดูตรงในส่วนที่มันพองขึ้นมาก่อนหน้านั้นที่เราส่องดูนะครับ มาดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ครับ พอเปิดออกมาก็เจอทันทีครับ สนิมชัวร์ครับ ซึ่งสนิมอันนี้ เห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมว่า มันมาจาก สี เกาะเหล็กกันสนิม เฮ้ย <laughs> สีเกาะเหล็กกันสนิม แล้วสนิมขึ้นที่สีเกาะเหล็กได้ยังไง ช่างหนุ่ม ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผม ซึ่ง อันนี้รถคันนี้ก็น่าจะทำในยุคก่อนๆที่ยังไม่มีสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กนะครับ ปัญหาแบบนี้ก็คือมันยังตกค้างมาอยู่สมัยนี้อยู่ครับผม เรียกสมัยเลยนะ <laughs> เนี่ยครับ สีเกาะเหล็ก คือประสิทธิภาพสีเกาะเหล็ก มันจะสู้สีโป๊ไฟเบอร์ไม่ได้นะครับ ก็ยังไงก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ความเข้าใจของผมคือ สีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็ก มันจะยึดเกาะเหล็กได้ดีกว่า ดีกว่าพวกนี้แหละครับ แล้วมันก็ไม่ก่อให้เกิดสนิมมาจากด้านล่างด้วย นี่คุณผู้ชมดูนี่ ไอ้ที่เขียวๆข้างล่างนั้นคือสีเกาะเหล็กนะครับ สีเกาะเหล็กรุ่นนี้คือสีเกาะเหล็กในตำนานเลยครับ ทุกอู่ทุกที่ใช้กันทั้งนั้นแหละครับผม เนี่ยแหละครับ สีเขียวที่มีลักษณะด้านๆ เวลาพ่นหรือทาเนี่ยจะมีกลิ่นที่ฉุนจมูกมากๆเลยครับ แล้วบางทีทำไปรถยังไม่ได้ออกเลย สีปูดขึ้นมาแล้ว โอ้ หมดกันครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อดังด้วยนะครับผม ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับผม เดี๋ยวจะไปกระทบกับธุรกิจ เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องกันได้ เอาเป็นว่าช่างเขารู้กันนะครับผมว่าสีกอเหล็ก มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ดูครับ คือแบบ แทงเข้าไปแล้วสนิมมันก็ยังกินเข้าไปลึกเรื่อยๆ ลามแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาโลโก้ออกก่อน ทีแรกเป็นแค่จุดด้านข้างใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วดูสถานการณ์ตอนนี้ ก็คือถ้าถ้าเราลอกไปเห็น ขอบสนิมไปเราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเนี่ยแหละครับ งานในลักษณะนี้ เอ่อ คนที่ประเมินงานตั้งตอนแรกก็ ก็มองไม่เห็นครับ แล้วถ้าเกิดทำไปคุณลูกค้าก็จะประมาณว่าทำงานไม่เรียบร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เราก็ต้องรับไปนะครับ ถ้าเกิดว่าทำงานไปแล้วงานปูดขึ้นมาเขาก็จะประมาณว่า ก็ประมาณว่าเราทำไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยปัญหานี้ก็ต้องแก้เฉพาะจุดไปครับ นี่ครับ พอลอกออกมามันก็จะเจอแบบสนิมเป็นจุดๆไปครับ แต่ว่าเราจะลอกเป็นจุดๆไปมันก็เดี๋ยวทำงานลำบากก็ต้องลอกเป็นหน้าใหญ่ๆไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูการลอกสีกันไปยาวๆเลยนะครับ คุณผู้ชม ลุยกันเลยครับ ไปนี่ครับผมมาสังเกตนะครับ จุดที่เป็นสนิม จุดที่เป็นสนิมนี่จะขึ้นตามที่ที่เราที่เขาไอได้ทาสีเกาะเหล็กกันสนิมไว้ คุณผู้ชมว่าแปลกไหมครับ ทาสีเกาะเหล็กกันสนิม แต่ว่าสนิมขึ้นตรงสีเกาะเหล็กกันสนิม แหมแล้วชื่อมันช่างขัดกันเหลือเกินใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาลอกกันยาวๆทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ ก็ต้องไล่ลอกออกไปจนจนถึงขอบจนจนถึงที่มันไม่มีสนิมนะครับ คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับ ถึงตรงนี้ก็หมดแล้วครับ ต่อไปผมจะไม่ได้ เอ่อทาสีเกาะเหล็กกันสนิมนะครับ ผมจะใช้สีโป๊ไฟเบอร์ แต่ว่าขั้นตอนการโป๊จะตัดรวมเป็นคลิปหน้านะครับผม ผมจะทำคลิปทำขั้นตอนการทำงานแบบ เอ่อ ยังไงอะ ตัดเป็นตอนเป็นตอนไปครับ เพื่อจะได้แยกขั้นตอน คุณผู้ชมจะได้ไม่สับสนนะครับผม คือขั้นตอนนี้ผมจะเตรียมพื้นเพื่อรอการโป๊นะครับ นี่คุณผู้ชมมาดูสนิมข้างในข้างในสีกันครับ เนี่ยครับ สีเกาะเหล็กกันสนิมสีเขียวๆเนี่ย <laughs> เออ นี่ครับ เป็นดวงเป็นสนิมเหลืองๆ ทีแรกแผลอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีสนิมเท่าไหร่ แต่ว่าสีปูดขึ้นมา พอลอกออกนิดเดียวเท่านั้นแหละสะกิด อือหือ ลามมานี่เลย มาครับ ต่อไปขัดสนิมครับผมด้วยใบขัดสกอตไบรท์ หรือจะเรียกว่าใบปั่นสนิมสาหร่ายก็ได้นะครับ ก็สกอตไบรท์ครับ ใช้กับเครื่องขัดโรตารี่เลย เครื่องขัดตัวนี้ก็ใช้ขัดเงาขัดยาได้นะครับ เอามาปั่นสนิมก็ได้ เครื่องขัดแบบนี้ก็มีหลายแบบนะครับ แบบใช้ลมก็มีนะครับ แต่ที่นี่เราไม่มีเราก็เอาเครื่องขัดนี่แหละครับมามาปั่น ก็จะปั่นในบริเวณที่เป็นสนิมตรงที่เป็นลอกออกมาที่เป็นเหล็กดำๆนี่แหละครับ ปั่นให้ขาวเลยครับ ไปเร็วๆเลยช่างหนุ่มเร็วๆ เสียเวลาเฮ้ย <laughs> คือคลิปมันจะยาวครับคุณผู้ชมก็คือปั่นให้มันขาวนั่นแหละ เอาให้ขาวที่สุด เท่าที่คุณผู้ชมจะปั่นได้นั่นแหละครับ คือยิ่งขาวยิ่งดีครับ ก็คือเอาสนิมออกให้หมด เอาให้เหล็กเงาแวบเลยครับ ลอกถึงไหนปั่นถึงนั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นมาดูกันครับผม เนี่ยครับเหล็กมันก็จะขึ้นเงาเงามาแบบนี้ นี่เงาแวบเลย ไร้สนิมแล้วครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาขัดตามขอบนะครับ ตรงกลางนี้ก็ต้องปั่นอีกทีนึงนะครับผมแต่ไม่ได้ปั่นด้วยใบสกอตไบรท์ เนี่ยครับตามขอบเนี่ยครับมันยังมีแบบ สะดุดมืออยู่ครับ คือผมไม่ได้ปั่นผมจะใช้ใบกระดาษทรายปั่นเนี่ยครับตามขอบตามรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขัดนะครับผมยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้ นี่ใบกระดาษทรายขัดแห้งเบอร์แปดสิบ ใช้คู่กับ เครื่องขัดลมครับ นี่เลยเครื่องทุ่นแรงผม ก็แปะกระดาษทรายเข้าไปครับผม หกรูนะครับ ก็ให้รูมันตรงกันครับผมมันจะได้ดูดฝุ่นออกเป่าออกไปด้านหลังนะครับ แปะเข้าไปมันเป็นตีนตุ๊กแกนะครับคุณผู้ชม จะเริ่มปั่นตามขอบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปั่นเหล็กตอนสุดท้าย เนี่ยครับขอบนี้แล้วก็บริเวณนี้จะปั่นสร้างเส้นเพื่อให้สีโป๊ยึดเกาะนะครับก็จะปั่นออกมาอีกสักเล็กน้อยครับ เพื่อสร้างเส้นให้สีโป๊มายึดเกาะนะครับผมเพราะว่าเราจะมี การโป๊สีด้วยนะครับที่เป็นขั้นตรงนี้เดี๋ยวจะปั่นให้เรียบเลยนะครับ เนี่ยมันยังสะดุดมืออยู่ ตรงนี้ก็เป็นหัวใจหลักที่จะทำให้สีโป๊เราเรียบนะครับ เหล็กพวกนี้ก็ต้องปั่น เพื่อสร้างเส้นนะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มปั่นตรงขอบสีตรงนี้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้มันยังเป็นขั้นสูงอยู่ตรงนี้คือ ยิ่งปั่นเรียบได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว อาการที่ลักษณะบอกว่าสียุบขอบยุบขอบหัวใจก็จะมาจากตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ คือทำให้ เอ่อไม่ให้มันเป็นขั้นเยอะที่สุดนะครับคือพยายามขัดให้มันกลืนกันที่สุด แล้วหลังจากขัดตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาเปิดปากแผล เพื่อสร้างเส้นให้สีโป๊มายึดเกาะก็เปิดลึกๆเลยนะครับคุณผู้ชม ยิ่งสร้างเส้นลึกเท่าไหร่ยิ่งดีครับแต่ว่า ไม่ให้ไม่ให้ถึงเหล็กนะครับ <laughs> ถ้าลึกมากมันก็ถึงเหล็กก็คือสร้างเส้นให้มันเป็น ด้านๆนั่นแหละ แล้วก็ขัดไล่ขอบนะครับผม ขัดขอบให้ slope สุดท้ายจะมาขัดตรงกลางนะครับ พยายามไล่ขอบให้มันเรียบๆนะครับคือให้มันสะดุดมือน้อยที่สุดครับ เพื่อ ลด อัตราการเสี่ยง เวลาเราพ่นสีรองพื้นเข้าไปสีโป๊มันจะได้ขึ้นขอบน้อยที่สุดนะครับ เนี่ยครับพยายามทำให้มันเรียบที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะมาสร้างเส้นที่เหล็กกันเพราะว่าหน้ามันเรียบๆลื่นๆแบบนี้สีมันก็เกาะไม่ดีครับสีโป๊เกาะพลาสเอ้ยสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็ก ถ้าเกิดว่าเราสร้างเส้นยึดเกาะให้มันมันก็จะเกาะแน่นยิ่งขึ้นครับผม นี่ครับพอขัดกระดาษทรายเข้าไปมันก็จะเป็นรอยกระดาษทราย ลายๆแบบนี้ครับเนี่ย มันก็จะสักๆด้วยรอยกระดาษทรายตรงนี้คือใบขัดสกอตไบรท์มันก็จะเงา เห็นไหมครับมีความต่างนะครับ โอเคครับมาขัดกระดาษทรายตรงหน้าเหล็กกันทั้งชิ้นเลยครับ เสร็จจากนี้ก็เป่าทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็คือขั้นตอนการโป๊ชิ้นงานโอเคครับคุณผู้ชม จบขั้นตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ผมจะทำเป็นตัดเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นไปนะครับผมจะทำทีละขั้นตอนผมจะทำคลิปแยกไว้แบบ ละเอียดจนครบกระบวนการทำสีเลยครับผม ก็คือขั้นตอนนี้การเตรียมพื้นผิวเพื่อรอการโป๊นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าทำรวมๆเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะงงเดี๋ยวก็จะแยกไม่ออก ผมอยากให้คุณผู้ชมไล่ดูทีละคลิปไปเลยครับว่าขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้จนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ ผมว่าทำแบบนี้ จะเข้าใจละเอียดดีกว่านะครับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมมีความคิดยังไงครับผม โอเคนะครับคุณผู้ชมติดตามชมกันต่อคลิปหน้านะครับผมต่อไปจะ เป็นการโป๊นะครับขั้นตอนการโป๊ต่อคลิปหน้าเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับและขอฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับผม ตรงนี้อย่าไปจับนะครับคุณผู้ชมปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับห้ามไปจับนะครับผมเพราะว่ามือเรามันมันจะมีเหงื่อซึ่งเหงื่อก็คือเกลือเกลือก็โอเคแหละครับเกลือก็เค็มเค็มก็สนิมครับคุณผู้ชม แล้วก็อย่าปล่อยให้ข้ามคืนนะครับต้องโป๊ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับผม ถึงจะโป๊เที่ยวเดียวก็ต้องโป๊ไว้นะครับ อย่าปล่อยข้ามคืนโดยเด็ดขาด โอเคนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับผมอยู่ใต้วิดีโอนะครับคุณผู้ชม ฝากติดตาม คลิปขั้นตอนต่อไปด้วยนะครับผมจะทำการโป๊แล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม